กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา สอนเพื่อนๆนะครับหาเงินในแอปตัวปลาหมึกตัวนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับนะครับใครสนใจนะครับก็สามารถคลิกลิงก์นะครับที่ใต้ล่างคลิปเพื่อดาวน์โหลดแอปนี้ไปได้เลยนะครับแล้วก็แอปนี้ไม่ใช่แอปลงทุนนะครับแล้วก็ยังสามารถโหลดเล่นได้ทุกคนเลยนะครับแต่ว่า ของแอนเฮ้ยไม่ใช่นะครับของ iOS นะครับ น่าจะไม่สามารถโหลดเล่นได้นะครับสามารถโหลดได้แค่ของ Android เท่านั้นนะครับแล้วก็สำหรับนะครับการหาเหรียญในแอปนี้ก็คือนะครับการเล่นนะครับจากการทำภารกิจนะครับแล้วก็การกดตัวนี้เฉยๆนะครับจะเป็นการกดบิงโกนะครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆแล้วก็นะครับก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะครับสำหรับการหาเหรียญแต่ละเหรียญนะครับแต่ว่า ตัวของ เหรียญตัวนี้นะครับจะไม่สามารถแลกได้นะครับสามารถ แลกได้แค่ใบเงินตัวนี้อย่างเดียวนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าผมพูดผิดตรงไหนนะครับหรือว่าพูดให้เพื่อนๆนะครับไม่เข้าใจผมก็ขออภัยด้วยละกันนะครับทุกคนเห็นไหมครับเราเล่น ก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีนะครับประมาณนี้นะครับกว่าจะได้รับเหรียญนะครับก็ยากนิดนึงนะครับสำหรับแอปนี้นะครับทุกคน ให้เพื่อนรอก่อนเพื่อนๆสามารถกดคลิกไปเรื่อยๆได้เลยนะครับแล้วก็ตัวเหรียญตัวนี้นะครับผมใกล้จะหมดแล้วละครับตัวเหรียญที่เราจะนำมาหมุนนะครับเหรียญที่เราจะนำมาหมุนนะครับก็จำเป็นเหมือนกันนะครับถ้าเราไม่มีเราก็ไม่สามารถหมุนตัวนี้ได้นะครับหมุนบิงโกได้นะครับทุกคนนี่นะครับเหลือไม่กี่ช่องนะครับก็จะเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าช่องไหนนะครับจะเต็มก่อนเพื่อนนะครับนี่ สามารถทำไปเรื่อยๆได้เลยนะครับทุกคนนี่ กดคลิกต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ส่วนที่ได้รับเหรียญเยอะสุดนะครับก็คือการเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็การถอนเงินนะครับขั้นต่ำจะอยู่ที่10 บาทนะครับถอนเข้า TrueMoney Wallet นะครับทุกคนนี่เราสามารถกดหมุนไปเรื่อยได้เลยนะครับแล้วก็ภารกิจนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับจะอยู่ตรงขวามือนะครับแถบล่างสุดเลยตัวนี้แหละทุกคนจะเป็นการหาเหรียญนะครับกดคลิกเข้ามาเลยนะครับเราก็จะได้รับเหรียญมาแบบนี้นะครับแต่ว่าเราต้องดูโฆษณาก่อนนะครับถึงจะสามารถรับเหรียญได้นะครับทุกคนดังนั้นเพื่อนรอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ นี่กดคลิกกากบาทออกนะครับเราจะได้รับมาทั้งหมด2ใบเงินนะครับใบเงินนะครับจะใช้ประมาณ 700 ถึง 800 เหรียญนะครับสำหรับการที่เราจะต้องนำไปถอนนะครับเฮ้ยทุกคน เหลือ5ช่องนะครับนี่เต็มแล้วนะครับบิงโกเสร็จแล้วนะครับทุกคน นี่เราได้มา 420,000 เหรียญแล้วก็บวกกับอีก9ตัวใบเงินนะครับนี่ให้เพื่อนรอก่อนนะครับถ้าเราทำเสร็จนะครับก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ถ้ามีตัวกากบาทเพื่อนๆสามารถกดข้ามได้เลยนะครับทุกคนนี่กดที่กากบาทแล้วก็เชิญเพื่อนตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เลยนะครับจะเป็นการเชิญเพื่อนเพื่อรับเหรียญนะครับ แล้วก็ใครสนใจแอปนี้สามารถคลิกที่ลิงก์นะครับที่ใต้ล่างคลิปเพื่อดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นได้เลยนะครับเห็นไหมครับนี่เชิญเพื่อน1คนก็จะได้รับทั้งหมด500ใบเงินนะครับก็จะมีภารกิจประมาณว่าเมื่อเพื่อนถึงระดับ15เราจะได้รับ180พวกใบเงินนะครับแล้วก็สำหรับการถอนให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาตรงคำว่าถอนเงินตัวนี้เลยนะครับนี่ถอนเงินขั้นต่ำ10 บาทถอนเข้า TrueMoney Wallet ค่าธรรมเนียมจะมีอยู่ที่1บาทนะครับนี่จะสามารถถอนได้แค่1บาทเอ้ยไม่ใช่นะครับจะถอนได้แค่10 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็จะถอนได้วันละ1ครั้งเท่านั้นนะครับแล้วก็สำหรับใครสนใจนะครับสามารถคลิกลิงก์นะครับที่ใต้ล่างคลิปเพื่อดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นได้เลยแล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ